สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ และขอกราบสวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีนทุกท่านค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมนะคะ ถึงวันที่ 12 เมษายนค่ะเพื่อนๆนะคะ เดือนนี้นะคะ เราก็เดินทางเข้าสู่เดือนสิงหาคม เรามาดูกันว่า ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เบื้องต้นผู้อ่านเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ หากตรงหรือไม่ตรงกับใครบ้างยังไงผู้อ่านก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เบื้องต้นคุณได้ไพ่ ราชินีถือดาบนะคะเพื่อนๆ เดือนนี้ผู้อ่านมองว่าด้วยความที่ดาบมันก็คือ ไพ่แห่ง การมีอุปสรรค นะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนหนึ่งที่ ชาวราศีมีนอาจจะมีแรงกดดันอยู่บ้าง ในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวการพบปะผู้คนนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของครอบครัวนะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการงานนะคะ ให้ระวังสิ่งที่ต้องระวัง สิ่งที่คุณอาจจะเครียดอยู่ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของญาติผู้ใหญ่ใกล้ชิดนะคะ ที่ไม่สบาย นะคะ ก็ให้หมั่นพาไปพบแพทย์นะคะ ไปพบหมอนะคะ พูดคุยนะ เพื่อหาวิธีการรักษาดูแลโดยเฉพาะคนที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ในครอบครัว ผู้อ่านอยากให้ชาวราศีมีนดูแลเขาใกล้ชิดนิดนึงนะคะ ญาติพี่น้องใครที่ อายุเยอะแล้วอยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัด มีโอกาสมีเวลาก็ให้เดินทางไปเยี่ยมเยือนนะคะหมั่นไปให้กำลังใจหรือโทรหาวิดีโอคอลก็ได้นะคะ เพราะว่าสมัยนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารนะคะ ไม่เหมือนกับสมัยเก่าที่กว่าจะได้เจอกันทีคือก็ต้องแบบถึงเวลาครบรอบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะฉะนั้นคนในครอบครัวของเราก็ต้องเหมือนแบบใส่ใจนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเครียดค่ะเพื่อนๆมีเวลาก็พูดคุยกับครอบครัวให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าครอบครัวคือกำลังใจของเรานะคะ บางคนอาจจะเป็นเดือนแห่งเดือนของวันแม่หรือเปล่านะคะ ชาวราศีมีนบางคนอาจจะอยู่ไกล นะคะผู้อ่านมองว่าบางคนอาจจะอยู่ต่างประเทศนะคะ อยากกลับบ้านแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาเหมาะในการเดินทางหรือว่าการจะกลับมาหลายๆอย่างยังไม่เป็นใจ ความพร้อมยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ให้โทรหาครอบครัว ให้โทรหาคนรัก ให้ วิดีโอคอลกันนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอก เพราะว่าหลายๆคนครอบครัวก็รอการกลับมารอการพบเจอนะคะ พร้อมหน้าพร้อมตานะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ ครอบครัวเราคุณตาคุณยาย หรือแม้กระทั่งพ่อแม่เรานะคะ ที่แก่แล้วเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะ มีแค่แม่ บางคนอาจจะมีแค่พ่อ บางคนอาจจะ ไม่ได้มีตายายก็ให้นึกถึง นะคะ ครอบครัวของเราให้มากที่สุดค่ะเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องราวของความคิดความรู้สึกก็จะมีความเครียดความกังวลอยู่บ้างนะคะอาจจะด้วยเหตุปัจจัยอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาล้อมรอบเดือนนี้ก็ถือว่า หนักบ้างนะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะในเรื่องของ สภาวะการกดดันจากคนรอบข้างสภาวะการกดดันในเรื่องของการงานการที่คุณอาจจะต้องได้ตัดสินใจในการที่จะเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตในเลือกงานเลือกคนรัก เลือกครอบครัว เลือกการใช้ชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมีในเรื่องของความกดดันตรงนี้มันเลยทำให้เดือนนี้ชาวราศีมีนอาจจะค่อนข้างวิตกกังวลแล้วก็มีความเครียดอยู่บ้างนะคะไม่มากก็น้อยที่มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็อย่างที่พี่อันบอกค่ะเครียดเมื่อไหร่ก็ลองทำบุญหรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิดูนะคะเผื่อบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเพื่อนๆได้นะคะเพื่อให้บรรเทานะคะจิตใจของเราที่เครียดลงไปได้นะคะเริ่มต้นเรามาดูในเรื่องของการงานกันนะคะเรื่องการงานเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไปหรือบางคนเนี่ยอาจจะถูกบริษัท มองในเรื่องของการตัดสินใจในการเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนบุคลากรหรือตัดสินใจแบบโดนออกอะไรเงี้ยค่ะผู้อ่านมองว่าชาวราศีมีนเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมองหางานใหม่อยากออกจากงานเก่านะคะบางสิ่งบางอย่างอาจจะเจอแรงกดดันนะคะอาจจะต้องเปลี่ยนงานไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าช่วงจังหวะเดือนนี้ในช่วงสัปดาห์แรกนะคะมันอาจจะเครียดนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ทำงานในสัปดาห์แรกนะคะก็ ในสัปดาห์ที่2ไปเรื่อยๆ นะคะหรือว่าไปจนถึงสักสัปดาห์ที่3อะค่ะอะไรต่างๆนานาก็น่าจะดีขึ้นนะคะน่าจะทุเลาเบาบางขึ้นน่าจะตัดสินใจได้แล้วก็มีแนวทางมีช่องทางที่จะ เดินหน้าต่อนะคะมีเป้าหมายต่อว่าจะทำยังไงจะไปที่ไหนนะคะอาจจะเป็นเพราะที่เก่าที่เราทำหรือปัจจุบันเนี่ยการเงินก็ค่อนข้างน้อยด้วยนะคะทำให้เพื่อนๆเองชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายแต่ละวันเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็รู้ดีนะคะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงโดยเฉพาะค่าเดินทางค่าน้ำมันอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เราอาจจะต้องหาช่องทางการทำเงินเพิ่มเงี้ยค่ะ6เหรียญ7เหรียญถือว่าดีไหมมันก็ยังเป็นเงินที่ได้รายรับมาเรื่อยๆนะคะเป็นเงินที่คงที่นะคะไม่มีอะไรที่จะโดดเด่นมากนักในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนเดือนนี้คุณจะต้องรู้จักที่จะเก็บออมนะคะอย่าใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะคะจะต้องประหยัดให้มากที่สุดเพราะว่ารายจ่ายในอนาคตข้างหน้ามีเข้ามาแน่นอนนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของสุขภาพของตัวเองสุขภาพของคนภายในครอบครัวการเดินทางเผื่อบางทีเหตุฉุกเฉินอาจจะต้องกลับบ้านหรืออาจจะอยากกลับไปเยี่ยมบ้านอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนนึงที่ต้องระวังมากๆในเรื่องของการใช้เงินนะคะหากใครแพลนที่จะออกจากงานอยู่แล้วเนี่ยการใช้เงินก็ต้องเป็นปัจจัยหลักมากในการที่จะ เก็บไว้นะคะเพราะว่า เท่าที่มองจับพลังงานได้ชาวราศีมีนเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานสูงแล้วก็อาจต้องมีเกณฑ์ได้ใช้เงินเยอะแล้วก็ทั้งเก็บเงินด้วยแล้วก็อาจจะมีครอบครัวหรือคนอื่นมาเบียดเบียนเรื่องเงินของเราด้วยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องบริหารการเงินให้ดีค่ะไม่งั้นมันอาจจะพลาดได้เราอาจจะต้องได้ไปหยิบยืมคนอื่นไปกู้ นอกระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องอะเนาะอันนี้ก็จะต้องระวังให้มากๆสำหรับคนที่ยังไม่มีงานทำนะคะผู้อ่านมองว่า ถ้าโอกาสดีนะในการที่จะสมัครงาน ผู้อ่านมองว่าสักปลายสัปดาห์นะคุณอาจจะ หมายถึงว่าปลายเดือนคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อกลับนะคะให้เรียกเข้าไปสัมภาษณ์นะคะแต่ถามว่าโอกาสได้งานสูงไหมก็แบบอาจจะได้แต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยพอใจในเรื่องของเงินที่เขาเสนอให้เงินเดือนนะคะมันอาจจะต้องมีการต่อรองก่อนการตัดสินใจหรือบางทีอาจจะชะลอไปก่อนรอดูบริษัทอื่นนะคะเพื่อเปรียบเทียบในเรื่องของเงินเดือนนะคะเรามาดูกันว่านะคะ การงานนะคะ คนที่สมัครงานใหม่เนี่ย ชาวราศีมีนเนี่ยจะเป็นอย่างไร นะคะเหมือนจะเจอเจ้านายที่ค่อนข้างจุกจิกจู้จี้อยู่นะคะเป็นคนแก่คนมีอายุที่จู้จี้จุกจิกพอควร ไพ่ร่วงค่ะ เรามาดูกันว่าโอกาสที่จะได้งานใหม่มีสูงไหมหรือจะอยู่ต่อดีนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสได้ไปทำงานใหม่ และเงินก็ถ้ามีการต่อรองเกิดขึ้นผู้อ่านมั่นใจว่าการเงินของคุณจะเด่นมากๆอ๋อมาอีกแล้วราชาถือถ้วยราชินีถือถ้วย Ace of Cups บางคนอาจจะทำงานทางด้าน Financial การเงินการธนาคารบัญชีการเงินนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านการตลาดนะคะการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆการที่อาจจะต้องหาลูกค้าหรือการ ซื้อมาขายไปอสังหาริมทรัพย์ผู้อ่านเลยบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานได้งานใหม่ที่ดีการเงินที่ดีนะคะบางคนอาจจะต้องทำงานได้สื่อสารกับหน่วยงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะเร็วๆนี้แหละคุณได้เปลี่ยนงานแน่นอนคุณได้งานแน่นอนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำงานแน่นอน นะคะออกจากงานใหม่ได้เงินดีแน่ๆได้งานใหม่แน่ๆนะคะเตรียมลุ้นได้เลยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่สมัครงานหางานใหม่ต้องการเงินเดือนที่ดีอย่างเดียวนะผู้อ่านมองว่าตัวคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ได้เงินที่ดีแล้วอาจจะไปศึกษาต่อหาความรู้เรียนปริญญาโทเรียนปริญญาเอกนะคะแต่ว่าถามว่าจะหนักหน่วงไหมหนักเพราะว่าการเงินอย่างที่ผู้อ่านบอกอะค่ะ คุณยังมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The Fool จะเป็นตัวแทนของการที่คุณจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังใช้ชีวิตอย่างรอบคอบนะคะในเรื่องของการแบ่งเงินนะคะเป็นปัจจัยหลักนะคะเงินเพื่อ การใช้ชีวิตประจำวันเงินเพื่อสำรองเหตุฉุกเฉินโดยด่วนที่จะต้องมีเงินเพื่อเอาไว้ทำการลงทุนซื้อขายโน่นนี่นั่นเงินเพื่อ ดูแลครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับตัวคุณนะคะเอาไว้ซื้อโน่นจับจ่ายใช้สอยคุณจะต้องมีการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไพ่ The Fool มันบอกว่านะคะถ้าคุณใช้จ่ายเงินอย่างไม่ระวังการใช้ชีวิตอย่างไม่ระวังชีวิตคุณมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าถึงขั้นวิกฤตในเรื่องของการเงินได้ค่ะเพราะฉะนั้นการที่คุณเปลี่ยนงานได้งานที่ดีแล้วต่างๆนานาการเงินที่ดีแล้วก็จะต้องมานั่งเขียนนะคะการเงิน4ด้านว่าปัจจุบันเนี่ยการเงินการใช้จ่ายของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะต้องทำนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญไม่งั้นเนี่ยค่ะไพ่ The Lover เอาจริงๆคือมันเป็นสภาวะการตัดสินใจที่ ไม่รอบคอบ อาจจะป่วนปั่นได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะได้งานใหม่หางานใหม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นและไม่จะเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะครอบครัวหรือว่าการเรียนการศึกษาที่ต้องเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะมันมีสภาวะการตัดสินใจมีเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวมาเกี่ยวข้องมีเรื่องเกี่ยวกับการเก็บเงินมาเกี่ยวข้องมีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งการศึกษาหาความรู้การที่อยากจะไปใช้ชีวิตท่องเที่ยวเหมือนกับคนอื่นบ้างเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีดูแลกระเป๋าการเงินตัวเองให้ดีๆรอบคอบไม่งั้นคุณอาจจะต้องมานั่งเครียดแล้วก็มานั่งมองว่าเงินในกระเป๋าฉันมีเท่าไหร่นะเพียงพอไหมอยากทำนู่นทำนี่มันจะสบายใจไหมเพราะฉะนั้นผู้อ่านเพียงแค่แนะนำนะคะไม่ได้หมายความว่าต้องมาสอนกันหรืออะไรยังไงอย่าคิดแบบนั้นนะคะผู้อ่านเพียงแค่พูดไปตามเนื้อไพ่นะคะเรามาดูกันว่า นะคะโอกาสที่จะ ร่ำรวยหรือว่าจู่ๆแบบได้งานทำที่ดีแล้วมีโอกาสได้ลงทุนซื้อบ้านกับเขาเนี่ยมีไหมบางคนผู้อ่านมองว่าชาวราศีมีนไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศผู้อ่านเชื่อว่าคุณตั้งใจเป้าหมายของคุณอยากซื้อบ้านเป็นของตัวเองก้าวไม้เท้านะคะโอกาสข้างหน้ามาแน่นอน ก้าวไม้เท้าอีก1ไม้เท้าคุณจะได้10ไม้เท้าคุณจะต้องขยันเพิ่มมากขึ้นแล้วการเงินของคุณจะเด่นมากๆคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองความฝันของคุณคือการรอคอยที่จะมีทรัพย์สมบัติมีเงินบางคนไปอยู่ต่างประเทศไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตแบบหางานหาเงินบางคนก็จะเป็นแบบสามีเลี้ยงดูแล้วก็พยายามเก็บเงินเอาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องนะคะระมัดระวังมากๆไม่งั้นชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะไม่มีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกว่า ได้ไปใช้ชีวิตท่องเที่ยวได้ไปโน่นนี่นั่นกับเขาแต่ถามว่าโอกาสมีไหมมีสูงเลยเพื่อนๆชาวราศีมีนคะคุณเป็นธาตุน้ำและคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าธาตุน้ำเนี่ยยิ่งชาวราศีมีนคุณเป็นคนที่ผู้คนเนี่ยต่างยกย่องนับหน้าถือตาให้ความเชื่อถือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ทุกคนมองไว้เลยว่าชาวราศีมีนเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในเรื่องของการเงินการงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หมั่นดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ Empress มาค่ะ คุณได้เป็นเศรษฐีแน่นอนคุณได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐินีได้เลย นะคะเพราะว่าไพ่ The Empress เป็นไพ่แห่งความสำเร็จของผู้หญิงเป็นไพ่แห่งความสำเร็จแห่งการที่จะประสบความสำเร็จมีทรัพย์สินเงินทองเป็นของตัวเอง7เหรียญก็มา เหมือนกันเพราะฉะนั้นเงินจะมาจากการที่คุณเก็บหอมรอมริบ มาจากการที่คุณใส่ใจในการที่จะทำงานตั้งใจทำงานตั้งใจเก็บเงินตั้งใจที่จะบริหารการเงินเหมือนผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาพยายามที่จะรดน้ำนะคะให้กับดอกไม้ของเขาที่มันเหี่ยวเฉาเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นพวงของการเงินของคุณเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่ วางแผนการเงินให้ดีนะคะและคุณจะเป็น Empress ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีเป็นเศรษฐินี เกิดขึ้นก็ได้เนี่ยค่ะ10เหรียญมา หากคุณอยากมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือแม้กระทั่งอยู่เมืองไทยก็แล้วแต่ คุณเตรียมตัวได้เลยแค่ทำตามในสิ่งที่ไพ่บอกนะคะเก็บเงินให้ได้ แบ่งเงินให้เป็นเห็นไหมคะคนนี้เขาเป็นคนขี้เหนียวไม่วางเงินเลยเหยียบไว้อุ้มไว้วางไว้ไม่ยอมเสียเงินไปแม้แต่บาทเดียวนั่นหมายความว่าถึงเวลาที่ชาวราศีมีนจะต้องเก็บเงินไว้ให้กับตัวเองเพื่อมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองได้แล้วนะคะผู้อ่านบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลยจะมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองด้วยน้ำมือของตัวเองด้วยพลังงานด้วยการเงินของตัวเองก็คราวนี้แหละค่ะนะคะคุณได้แน่นอนนะคะวางแผนได้เลยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพ นะคะสุขภาพผู้อ่านจะบอกว่านะคะคุณเครียดอะคุณกังวล คุณชอบคิดอะไรไปโดยที่อะไรต่างๆนานามันยังไม่เกิดขึ้นชอบจินตนาการ นะคะแล้วก็จินตนาการไปในทางที่แบบ มันอาจจะไม่ใช่มันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วก็มานั่งเครียดเองมานั่งท้อเองนะคะจนอาจจะทำให้คุณเกิดโรคกรรมพันธุ์โรคสะสมเป็นความดันบ้างนอนไม่หลับก็เป็นโรคความดันกินเค็มบวกสะสมกับการกินเค็ม ก็อาจจะเป็นโรคเครียดมันจะกลายเป็นความดันได้เพราะฉะนั้นจะต้องทำใจ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายหมั่นดูแลตัวเองนะคะให้มากๆไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปวิตกกังวลไม่ต้องไปซีเรียสอะไรทั้งนั้นนะคะทุกอย่างมันมีที่มาที่ไปมีเหตุและผลและเขาเรียกว่าเป็นโชคชะตาเป็นกรรมของใครของมันหากเราอยากสบายใจนะคะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ต้องหมั่นทำบุญทำกุศลให้มากขึ้นนะคะเพื่อนๆนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของความรักครอบครัวกันบ้างในเรื่องของชีวิตความรักนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะผู้อ่านมองว่าคุณจะต้องใส่ใจกันและกันให้มากๆเพราะว่าการที่ ต้องหมั่นดูแลคนรักของคุณโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะ คุณอาจจะมีโรคมารุมเร้าคุณอาจจะมีในเรื่องของความเครียดสะสม บางคนเนี่ยอาจจะเครียดในเรื่องของการวางแผนที่จะมีบุตรอาจจะมีบุตรยากอาจต้องมีการได้ไปพบหมอไปคุยในเรื่องของการทำกิฟต์ไปคุยในเรื่องแม้กระทั่งบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปพบหมออาจจะไปหาหมอดูอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่ไปหาหมอนี่หาหมอดูว่า อาจจะมีลูกได้ไหมนะคะอาจจะเป็นเพราะคุณเครียดเกินไป มันทำให้บางทีนะคะเพื่อนๆสภาวะจิตใจของเราอ่ะมันอาจจะทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะทำให้แบบมีเจ้าตัวน้อยมาหาได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง นี่ไง เหมือนกันเลย จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ห้ามเครียด ห้ามกังวล ห้ามตกวิตกกังวล ไม่ต้องไปทำงานหนักนะคะ มีเวลาให้หาเวลาพักผ่อนไป แหล่งไปเดินทางไปออกต่างจังหวัดก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปจดจ่อมากนักในเรื่องก่อนทางการทำลูกนะคะ มันจะมา อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ลูกของเราจะมาหาเรา เขาจะมาหาเราเอง เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวรอรับได้เลย เทวดาตัวน้อยๆมาแน่นอน เตรียมตัวมาแล้วค่ะ นะ คุณเฝ้ารอได้เลย ไม่ต้องไปเครียด เทวดาตัวน้อยมาแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำและสร้างอย่างเดียวคือสามีหรือครอบครัวของคุณเนี่ยจะต้องหาเงินให้เยอะๆ จะต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าจะได้มีความสุข เวลามีชีวิตใหม่เกิดขึ้น เราอยากซื้ออะไรอยากทำอะไรให้กับคนรักของเรา เราก็ได้ทำนะคะ มันไปทำบุญนะคะ มันไปทำสังฆทานให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ มันทำบุญให้กับเด็กนะคะ ให้กับบริจาคเสื้อผ้าข้าวของให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เผื่อดูได้นะคะ เพื่อนๆ เรามาดูกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันจะแก้ได้ไหม ให้กับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ได้แน่นอน หมั่นดูแลจิตใจกันและกันให้ดีๆ อย่าทิ้งอย่าขว้าง หมั่นใส่ใจในเรื่องราวของความรัก ไม่งั้นการที่คุณจะมีลูกไม่มีลูก มันจะขึ้นอยู่กับคนรักของคุณเนี่ยนะคะ คุณเอาใจเขาหรือเปล่า คุณดูแลเขาดีหรือเปล่า คุณใส่ใจเขาหรือเปล่า ไม่งั้นมันจะเกิดการความน้อยใจ การเดินออกจากชีวิตกันและกัน การหันหลังให้กันและกัน การที่อาจจะไม่อยากกลับบ้าน อาจจะเป็นการเดินทางไปที่อื่นไปทำงานไม่อยากกลับบ้าน เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ใจกันและกัน ปัญหาทุกอย่างมันจะถูกแก้ไข หากคุณทั้งคู่หมั่นเติมรัก หมั่นคอยเข้าใจซึ่งกันและกัน มันจะไม่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง จะไม่มีทางให้คนอื่นเข้ามาเป็น เขาเรียกว่าจะไม่ปล่อยโอกาสให้คนอื่นมาสร้างปัญหามาเป็นมือที่3 อย่าทิ้งปัญหาไว้นาน ถ้ามีปัญหาทะเลาะกันคุยกันให้รีบเคลียร์ อย่าทิ้งปัญหาไว้นาน นะคะ เพราะว่า กำลังใจของคุณคือกันและกัน คนรักของคุณมีกันและกัน ผู้อ่านมองว่าเชื่อว่าบางคนเนี่ยอยู่ระหว่างการง้องอนแฟน การที่จะอยากคืนดี คนที่ถูกง้อก็ให้เข้าใจคนรักด้วยนะคะ หมั่นเติมเต็มซึ่งกันและกันให้ได้นะคะ เพื่อจะได้เขาเรียกว่ามีเจ้าตัวน้อยเร็วๆนะคะ รักกันเหมือนวันแรกที่เจอนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูคนโสด คนโสดเนี่ยผู้อ่านมองว่า เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมุ่งหวังในเรื่องของการที่อยากมีคู่มากโสดมานานนะคะ รอคอยความรัก อยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ นะคะ ลดสเปคความต้องการลง บางคนเนี่ยอาจจะตั้งสเปคไว้สูง ทุกวันนี้ไม่แล้ว ขอแค่เจอคนเข้าใจ เจอคนที่เอาใจเจอคนที่ มองชีวิต ไปในทางเดียวกันไม่ต้องคิดเยอะนะคะเพื่อนๆเมื่อก่อนคุณอาจจะตั้งสเปคตั้งความหวังไว้สูงต้องรวยต้องเด่นต้องทำงานเก่งต้องหาเงินเก่งทุกวันนี้ขอแค่เป็นคนที่รักครอบครัวเข้าใจคุณนะคะผู้อ่านมองว่าคุณก็คงจะโอเคแล้วนะคะบางคนเพิ่งสูญเสียคนรัก เพิ่งเลิกลาจากคนรักเพิ่งหันหลังให้กับคนรักโอกาสที่จะเจอมีไหมมีนะคะมีสูงนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่า ห่างกันเป็น10 ปีก็ได้แต่คนนี้บอกเลยว่าเอาใจคุณทุกอย่างสายเปย์ด้วยนะ คุณอาจจะไม่ต้องมานั่งเครียดมานั่งกังวลในเรื่องของการเงินก็ได้ นะคะ8 ดาบ คุณกำลังเขาเรียกว่ากำลังคิดเพ้อฝันอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นน่ะเนี่ยคู่ครองของคุณยังไงก็มานะคะคู่ครองของคุณยังไงก็มา The Magician เนี่ยมาแล้วบางคนเริ่มต้นคุยกันแล้วนะคะคุยกันไม่เท่าไหร่ก็ทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรู้จักเปิดใจต้องใจเย็นนะคะ The Magician คนนี้เป็นคนเก่งมากความสามารถผิวขาวสูง นะคะบางคนอาจจะตีๆบางคนจะออกสไตล์ฝรั่งหน่อยนะคะมาจากต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนที่มีความสามารถพูดได้หลากหลายภาษา นะคะเป็นคนทำงานเก่ง นะคะอาจจะเป็นดาวพุธเป็นคนเกิดวันพุธเป็นคนเกิดวันพฤหัส ขอเสริมไพ่อีกนิดนึงค่ะเพื่อนๆแป๊บหนึ่ง ราชินีเหรียญ การเงินดี ธาตุดินอาจจะเป็นคนธาตุดิน สามเหรียญผู้อ่านมองว่าการเงินเขาค่อนข้างโดดเด่นเลยแหละ การเงินมาสูงนะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่สายเปย์เพื่อนๆจริงๆก็ได้ อาจจะเป็นคนที่สายเปย์จริงๆค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะอัศวินเหรียญ ผู้อ่านมองว่าคนนี้คือเป็นคนที่แบบคือการเงินเขาดีมากอะหาเงินเก่งต้องบอกเลยว่าหาเงินเก่ง มาดูว่าเขาเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลมาจากถิ่นไหนกันบ้าง ราชินีถือไม้เท้า เขาอาจจะมาทำงานในเมืองไทย อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่แบบนักวิชาการ คนวางระบบคนวางแผนคนตรวจสอบคนที่ไม่ใช่ทำงานระดับผู้จัดการธรรมดาไม่ใช่อ่ะ คู่แท้ของคุณเลยนะเนี่ย ตั้งใจเดินทางมาเพื่อหาความรักตั้งใจเดินทางมาเพื่อสร้างครอบครัวตั้งใจเดินทางมาเพื่อวางแผนอนาคตแต่งงานอยู่กับคนรักอยู่กับคนไทย <laughs> อยู่กับสาวไทยบอกเลยว่า ไพ่เดท เป็นคนเงียบๆเป็นคนนิ่งๆเป็นคนขรึมๆ เป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่เดาความคิดเขายากหรืออาจจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่ายังไงดีอะ ความเป็นตัวเป็นตนของเขาอะไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นโซเชียลเป็นคนที่ เข้าถึงยาก5เหรียญเป็นคนที่ คุณไม่มีทางที่จะรู้ใจเขาแบบ จะได้จากสีหน้าน่ะคือจะต้องเป็นคนที่รู้จักเขาจริงๆถึงจะมองออกว่าคนนี้เป็นคนยังไง The Hermit เนี่ยค่ะมา คนนี้เป็นคนนิ่งๆเป็นคนเงียบๆแต่รู้ทุกอย่างเป็นคนไม่ค่อย เปิดเผยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเป็นคนที่แบบทำก็คือทำเลยอย่างเช่นถ้ารักก็รักเลยไม่ต้องพูดมากถ้าจะเดินจากชีวิตก็เดินจากเลยไม่ต้องมาพร่ำเรอไม่ต้องมาแบบเสียเวลาคือเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะและเป็นคนที่จริงจังกับความรักด้วยนะคะถ้าเลือกแล้วคือเลือกเลยความรักไม่มีการแบบมองอย่างอื่นนะคะและถ้าเขารักคุณแล้วเขาจะรักคุณคนเดียวเขาจะหลงคุณคนเดียวด้วย นี่คือคนที่ชาวราศีมีนจะได้เจอ สำหรับคนรักคนโสด <coughs> ผู้อ่านมองว่าคุณจะเจอคนที่เขาชอบดูแลนะ ชอบเอาใจใส่ ชอบให้ ในสิ่งที่สำคัญอย่างเช่นคุณอาจจะ อยากได้สิ่งที่สำคัญอาจจะเป็นรถอาจจะเป็นบ้านซื้อด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะแต่จะไม่ให้ในสิ่งที่ฟุ่มเฟือย แต่ถ้าอยากพาไปกินอะไรสวยๆหรูๆพาไปได้ นะคะแต่จะไม่ใช่เขาอาจจะไม่ชอบคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์นะคะคนเนี้ย เขาจะไม่ชอบคนที่ชอบเที่ยวกลางคืนหรือว่าดื่มแอลกอฮอล์คนนี้เป็นคนที่จริงจังในชีวิตให้ได้ให้ทุกอย่างแต่ต้องเป็นคนที่รักตัวเองสูงด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของที่ตามหน้าไพ่นะคะหวังว่าชาวราศี มีนลัคนามีนทุกท่านนะคะจะได้รับพลังงานดีๆจากผู้อ่านไปบ้างไม่มากก็น้อยนะคะยังไงผู้อ่านฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่อง TikTok ข้างล่างนะคะผู้อ่านก็ให้เลขดีๆมานะคะลองไปเทียบดูว่ามันมีเลขที่ใกล้เคียงไหมณวันที่ผู้อ่านให้นะคะก็เผื่อผู้อ่านจะเป็นคนที่มอบความ มั่งคั่งนะคะหรือว่า ให้ความร่ำรวยดวงสมพงษ์กันมอบสิ่งดีๆให้กันและกันนะคะเอาไว้แบบ ได้เล่นนะคะเอาไว้แบบ เสี่ยงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะหวังว่าวันนี้คงจะถูกใจแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กับผู้อ่านและเรามาเจอกันคลิปหน้าในเรื่องของความรักใกล้ๆนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ